Run-in ครับ run-in 53นะครับ คันนี้ใส่ชุด 2,000 กว่าบาทนะครับชุด 2-3 พันแล้วก็ remap ให้ นะครับ นี่ เลาะ เดี๋ยวไปชุดไหนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะรูปให้ดู ชุดนี้เลยนะครับชุดที่เราขึ้นให้ดูเลย นี่แคมผมต้องได้สติ๊กเกอร์แบบนี้เท่านั้นนะครับพลังแคมไปเรียกของผมต้องเป็นสติ๊กเกอร์นี้เท่านั้นถ้ามีอย่างอื่นไม่ใช่ของผมเป็นของคนอื่นแล้วนะครับ53ฝาเดิมนะดูฝาสีเดิม นะครับเรือนเดิมใส่กองนะครับเสื้อของเราอยู่แล้ว อันนี้เป็นอาร์มยืดนะครับอาร์มยืด ก็สภาพแต่งสวยด้วยนะครับขี่สนุก ช่วง run-in ไปก่อน โอ้วิ่งมาจะ50,000 โลแล้ว อันนี้เปลี่ยนชุดสีไปหลายชุดมากเห็นมานานละ ถือว่าโอเคแล้วคันนี้ มือบังกล้องไว้ ว้าสถานขี้หู